รถขบวนแห่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ เอาวะเอาเหวยลูกเขยกองยาวมงเท่ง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 มง
โอ้ยไม่อยู่แล้ว โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮิวมงมงมงเท่งมงเท่งมงเอาวะเอาเหวยลูกเขยกองยาว
เมื่อไรจะมาแล้วเนี่ย เมื่อไรจะมา
อื มงานแต่งงานนะคะ ของเปโกะจังกับชิซุกะจังค่ะ นี
เจ้าสาวอยู่นี่ค่ะเจ้าสาวอยู่นี่ค่ะ
่ เจ้าชายกำลังวุ่นวุ่นอยู่กับแว่นนิดนึงนะคะ
เราไม่ยอมอยู่อ่ะ
อืมน่ารักนี่จูจุ๊บจุ๊บจุ๊บอืมจุ๊บกันเออจุ๊บกันเออจุ๊บกันใหญ่เลยนะคะนี่นะคะความหวานแหววของน้องอืม จุ๊บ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 อืมจุ๊บจุ๊บจุ๊บกันใหญ่เลย <laughs> หัวน้องหัวน้อง
ให้ ให้ให้จุ๊บอย่างเดียวไม่ให้ขึ้น ขึ้นกดหัวน้อง
นี่แต่งงาน
โอเค
สวมแหวนอ่ะสวมแหวนอ่ะ
เอาแหวนนะลูก
แหวนอยู่นี่จ้านี่ แหวนวางไว้ที่หัวดำเนี่ย
วางไม่ได้หรอกวางไม่อยู่
<laughs>
แค่นี้แหละลูก
ก็ถ่ายที่แหวนสองวง
นี
วางแหวนไว้บ่นหัวรถสิ
เออ นั่นแหละ
อืม
เอออีกวงนึงเออนี่แหวนส่องวงอืมแล้ว
นี
ให้เขาจุ๊บกันให้พอ
เร็ว อืม
นี
อื่ม
แหวนแต่งงานน้องนะคะ
ถ่ายถ่ายด้วยถ่ายทั้งคู่เลยโอ้โห
โอ้โ
อือ
โอ้โห
หจุ๊บกัน
หืออือหือ
อืมน่ารักมาก
อือหืออือหือ อือหือ
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer.